ก่อไฟมาชั่วโมงครึ่งจะได้กินไหมเนี่ย มันจะติดไหมไฟอ่ะ ห่วงจังนะไอ้ขวดนั้นอะ
น้ำไอ้นี่กินกันแคนตาลูปไงผสมน้ำแคนตาลูป
ใช่หรือเปล่า
นี่ก็ขัดเป็นกระดาษทรายเลยเชียว
จะได้กินไหมหมูกระทะ
ก็ซื้อมาแล้วนี่ไง
ไฟก่อติดยัง
เมื่อกี้ฟังใช้อะไรพูด ถ้าฟังเอาปากมาเป่าอ่ะใช้ให้มันมีประโยชน์อ่ะ เอาเป่าสิปากเป่าอ่ะ หิวจริงๆ
กบเกลื่อนความผิดจริงๆเลยเนาะ
ซื้อน้ำแข็งด้วย น้ำแคน
เอาทำอะไร ดับไฟเหรอ
น้ำ น้ำแคนตาลูป นี่ไง น่ากินปะล่ะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ใจเย็นเดี๋ยวรอไฟก่อน
อือหือ
อันนี้อันนี้น้ำจิ้มของร้าน มีน้ำจิ้มของฟางไหม
เฮ้ย ไม่มี
หยอกก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้เอ้ยกลัวอักเสบมั้ง
<laughs> เอาแยะ ก่อไฟให้ติด
ขัดจริงๆ